ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Hang TH วันนี้เราจะมาเล่นเกมเรือ คือเราได้ไปเซิร์ฟแล้ว ไปเล่นเซิร์ฟแล้ว ไปเล่นแบบลองเล่นมาแล้วว่าเอ้ยเล่นยังไงนี่วิธีการเล่นนะ คือให้เราเนี่ยขี่เรือขึ้นไป ขี่เรือขึ้นเสร็จเห็นไหมหลอดสีฟ้าที่มีเปอร์เซ็นต์นะ เปอร์เซ็นต์จะลดลงเพราะพอเปอร์เซ็นต์ลดลงเสร็จ เขาจะให้เรา พอเราเล่นเต็มแล้วนะมันก็จะนี้เขาดูนี่ ความเร็ว แล้วความแรงคือบอกเลยว่าสุดจริงๆ มา ให้อีกแป๊บนึงนะ ขอผ่านด่านไปด่านนี้ก่อนอ่ะ คือเขาก็จะแบบให้เราสะสมใช่ไหม พอเราไม่ครบนี่วิธีการเล่นให้เขาคือเขาจะให้เราเนี่ย ไปถึงด้านบนให้เยอะที่สุดเข้าใจไหม แล้วเขาก็จะมีแบบพวก ทุกคน มองขวามือเห็นไหมตัวเลขยอดเงินขึ้นเร็วมาก คือแบบแป๊บเดียวหลักบีอ่ะแป๊บเดียวหลักบีเลย เนี่ย คือเขา พอเราถึงจุดสิ้นสุดแล้วเขาก็จะให้เราขี่ลง เราก็ขึ้นไปใหม่จนถ้วยทองเราเต็ม ตามที่เขากำหนดเขาจะมีกำหนดว่าถ้วยทองต้อง100,000ถ้วยทอง10,000 1,000,000ขอแค่เราขี่ให้สุดแล้วก็ไปเจาะที่ถ้วยทอง แค่นี้ถ้วยทองก็จะเพิ่มขึ้น ตามที่เราขี่โอเคไหม เกมนี้ไม่ยากแค่เราขี่ขึ้นขี่ลง ขี่ขึ้นขี่ลงเก็บตังค์ซื้อเรือ แล้วก็มีตัวนี้ด้านหลัง นี่ ขออนุญาตขอดูเรือก่อนว่าตอนนี้ซื้อเรืออะไรได้บ้าง เอาเรือ กี่บีนะ600 บีตอนนี้เรือที่เราขี่อยู่ก็โคตรเท่เป็นเรือแบบประเทศไทยอ่ะเรือหงส์ไหมสนุก เกมนี้เอาไว้แบบเซิร์ฟไม่ต้องเล่นอะไรเยอะ สนุกอยู่ถามว่าสนุกไหมก็สนุกแหละเพราะว่าฟาร์มเงินเลย เห็นปะแป๊บเดียวก็เงินละสูงมากเลย ถ้าอยากผ่านด่านต่อไปให้เรา ขี่เขาเรียกว่า ถ้วยทองให้ได้เยอะตามที่เขากำหนด อ่ะ ต่อไปนะ นี่ ขี่ไปเรื่อยๆทุกคนไม่มีอะไรเยอะเกมนี้มีแค่เกมเรือไปเซิร์ฟดูมาแล้วว่าเล่นยังไงเราก็เลยเล่นนี่ เขาก็จะมีกราฟบอกว่าใครเป็นเร็วสุดดูเรา ถ้าจะขนาดนี้ก็ แล้วคือแบบถ้าเป็นแล้วมือแบบโคตรเร็วอ่ะ แล้วคือการขี่ดูดิ มือพายแบบ ตอนลงอะไม่เท่าไหร่แต่ตอนขึ้นแบบหูย มือแบบ โคตรสุดอะ อ่ะ ดูนะ ดูตอนขึ้นแล้วมือพายนะดูมือพาย โอ้โห มือแบบ ไม่ถึงวิอ่ะไม่ถึง วิเลย นี่ ให้เราเก็บถ้วยทองให้ครบ ก็จะเปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านแล้ววิธีการเปลี่ยนด่าน บางคนยังไม่เคยเล่น เราก็เพิ่งรู้ว่าเปลี่ยนด่านอย่างนี้ ให้เรารู้แล้วแหละ แต่ว่าให้เราเนี่ย เข้าไปตรงนี้ เข้าไปตรงช่องนะทุกคนไม่เกี่ยว นี่ เห็นป่ะเขาก็จะมีบอกว่าเฮ้ยด่านนี้ใช้เท่าไหร่ ครบยังยังไม่ครบเลย ยังไม่ครบเลย มีตัวละครด้วยทุกคน โอ้โหนี่คือเหมือนเรือที่เราขี่เลยแต่ว่ามันเป็นขนาดเล็ก ใช่ปะ สวย มีตรงมีตัวให้ด้วย เก็บก่อน ก็ใครชอบเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูนะก็ไม่เสียหายหรอกก็สนุก ถามว่าสนุกมากไหมก็ไม่ได้มากแต่ก็สนุก เอาไว้แก้เครียดได้เวลาแบบอุ๊ย อันนี้คือการสุ่มไข่ คือได้ตัวละครเลยพอเรามีตัวละครเยอะ การฟาร์มเงินก็จะได้เร็วขึ้น เรื่องนี้คือเรื่องจริง เราไม่ได้เต็มหรอ เอ๊ะไปเราไป นี่ อ่ะมีแค่นี้ทุกคนคลิปนี้นะเป็นคลิปสั้นๆเพราะว่าเกมนี้คือเราเห็นเด็กในซอยเล่นก็เลยอยากมาทำคลิปให้ดูว่าเฮ้ยมันเล่นอย่างไรหรอมันเป็นเครื่องเรือ ก็เลยแบบจะมาทำคลิปให้ดูว่าวิธีการเล่นเนี่ย มันมีไม่เยอะแค่ฟาร์มเงินไปเรื่อยๆขี่ไปเรื่อยๆเพื่อไปซื้อเรือใหม่เพื่อผ่านด่านใหม่ไปเรื่อยๆถ้วยทองแค่นี้เกมนี้ไม่เยอะก็เลยคลิปสั้นๆนะทุกคน วันอังคารได้ดูแน่นอนนะวันอังคารได้ดูแน่นอน ตอนนี้วันที่19พรุ่งนี้20วันอังคารนะเตรียมตัว บ๊ายบายเจอกันนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ คลิปหน้าเล่นเกมอะไรอีกต้องรอดูจ้า